สวัสดีค่ะ สวัสดียามเที่ยงนะคะ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเตรียมขึ้นสินค้ากันนะคะ ตัวนี้เป็นผานทำรุ่นสินค้าคุณภาพจากค่าย NASA นะคะ คุณลูกค้าสั่งซื้อเอาไว้ค่ะ เมืองกำแพงเพชรนี่เองนะคะ เตรียมจะส่งให้สำหรับผานทำรุ่นนะคะ ตัวนี้เป็นผานหกใบใบ พี ที โอ พร้อมถังปุ๋ยเป็นถังสแตนเลสอย่างดีนะคะ เป็นตัวระบบปั่นย่อยค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้เตรียมจะส่งกันนะคะ ที่บ้านเสากระโดงเมืองกำแพงเพชรนี่เองค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าจากเมืองกำแพงเพชรมากๆ ไว้วางใจโทรมาสั่งซื้อสินค้าเอาไว้นะคะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับผานทำรุ่นนะคะ หน้าร้านสินค้าพร้อมนะคะ ตัวนี้ใส่แทรกเตอร์ขนาดเล็กนะคะ อย่างเช่นรุ่น บี สองหนึ่ง ใส่โซลิด ยี่สิบหก แรงหรือแทรกเตอร์ขนาดเล็กได้เลยนะคะ สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ ร้านเราอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร สนใจรถแทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วง สอบถามสั่งซื้อที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สอง หก สี่ ศูนย์ ได้เลยนะ ขอบพระคุณค่ะ